หัวนุ่งห่มผ้าไตร อโหสิกรรมเถิดนาถ้าพี่พลังไป
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมช่อง เอ็ม ขี้ราดน่องนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวรถ ร้อยห้าไฟเลี้ยวบังลมครับ
เฟรมนี่เบิกเบิกใหม่ไหมเนี่ยพี่
เบอร์ครับแต่ของเทียมครับผม
อืมแล้วแล้วจานเป็นกล่องอะไรพี่
จานแล้วเหรอผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ผมก็ซื้อมาผมก็ ซื้อมาใส่อะ
อ๋อ
ครับ
แล้วแล้วแล้วปั๊มปั๊มตัวเนี้ย
ปั๊มปตทครับ
ปั๊มปตท เอียดแล้ว
หยอกครับหยอก
แล้วสายสายนี่
ใส่เนี่ยนะครับ
อ่า
ใส่ไฟธรรมดาเลยครับ
โอ้โห
เอามาใส่ครับ
กี่แอมเนี่ย
โอ้ไหลแอมอยู่ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวแล้วแล้วปั๊มบนเนี่ยปั๊มบน
ปลาบนท่านดำครับเทียมครับ
ฐานดำฐานดำเทียม
เทียมครับ
แล้วตะกร้าเบิกใหม่ไหมครับเนี่ย
เบิกไม้ครับ
เบิกใหม่โอ้โห น็อตนี่ของอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้ครับผมก็ซื้อมาใส่ตรงๆไม่ใช่หน้าขมครับแต่ว่ามันก็ใส่ได้ครับ
อ๋อ
ครับผม
แล้วขันเกียร์
ผมไม่มีตังค์ครับ
ขันเกียร์เบิกใหม่ไหม
อันนี้แหละครับติดรถมาครับ
ขัน โอ้ติดรถมา
ติดรถมาครับนุ้ยครับ
นุ้ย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 
นุ้ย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  ครับผม
โอ้ยชุดแล้วชุดเนี้ย
ชุดนี้แหละครับอ๋อเบิกมาครับเขาเบิกมาให้เราก็ใส่
อืม
เบิกมาน็อตเลด ก็ตามนี้ครับ
แล้วพักเท้าอ่ะ
พักเท้า งานธรรมดาทั่วไปครับ
อ้าวติด
ก็ใช้งานได้ครับแต่ไม่แบบว่าไม่ดูแลอะไรมากมายครับ
โอ
ค้รับผม
เฮ้ย แหมไม่รู้ใช่ไหม แล้วไอเนี่ยเบิกน่าจะติดรถมา
ไม่ ติดรถมาครับแต่ว่าผมก็ทำสีใหม่เพราะว่าสีเก่า
อ๋อ
มันไม่ดี เลยต้องทำใหม่
แล้วไอไอโชคอะ
อ๋อโชว่าปั๊บครับ
คือว่าก๊อฟ
รั่วด้วยครับรั่วข้างครับ
รั่วข้างมึง
ครับผม
แล้ว จุกเนี่ย
จุกเนี่ยแล้ว ไม่รู้อะผมก็ซื้อเขาก็มันติดรถมาผมก็มาวันนี้แล้วผมก็ไม่รู้เท่าไหร่
แล้วแล้วโชคอะเอ้ย
พอ
พอพอพอ
อ๋อผมดาวครับ
คอมดาว
ครับผม ตามนี้ครับ
อะไรวะเดี๋ยวแล้วท่อท่อ
ก็เดิมพาครับผม
ท่อเดิมพา
ครับ
นี่นี่ตากล้องดูนี่เลยบูทบูท บูทดูบูทเลยดูบูทเลย บูทสวยจัดบูทสวยจัดตัวนี้
ครับ
ไม่รู้ว่าลงกึ่งไหนเนี่ย สภาพทั้งคัน คันสตาร์ท
สตาร์ทปีเนียมครับ
อ๋อนึกว่าแท้
ชุบเลท ครับผม
กันสะบัดเนี่ย
อ๋อกระบาดเทียมครับ
กันสะบัดเทียบ
งาน ยี่สิบ เอ หรือสิบเอ
ยี่
ก็ไม่รู้ใช้งานได้จริงครับปรับได้ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ
แล้วเบาะอ่ะเบาะ
เบาะเดิมครับ
เบาะเดิม
ได้แดงครับได้แดงครับได้แดงครับ
เปิดนะ ได้แดงได้แดง
ไม่ต้องเปิดใต้เบาะครับ ขอลองอย่าเปิด
แล้วแล้ว ตั้งขันนี่มีแตะของเทียมเทียมกันเลย
เตรียมทั้งนั้นเลยไม่มีตังค์อ่ะพี่ผมก็ทำอันนี้แหละ
โอ้โห อือหือพักเท้าดูดิ ดูว่าเท้าดิโอ้ย เท้าสนิมติดนิดหน่อย
ครับมันก็สภาพนี้ครับ
อืมของที่รถกับนี้แหละ
ครับ
กันดิ โอเค น็อตนี่โอ้โหสุดยอด
ครับ
สุดยอดมาก แล้วเครื่องเนี่ยเต็มไหมเนี่ย
สวยไหมพี่ ก็สเต็ปนะครับห้าแปดชักห้าครับ
ครับ อืมเอาไปสักค่า
ก็
ดูดิมีประเก็นเปล่า
นิดหน่อยครับสองมิลครับ
เออมีประเก็นนิดหน่อยช่างกล้องไปจัดภาพไป มีประเก็นนิดหน่อย ครับแล้วขอฟังเครื่องเครื่องเรียบไปนะ
ได้ครับ
ได้ได้ตตัดตัด
เสียงเครื่องอาจจะดังๆนะนะครับแต่ว่า อะไรเงี้ยเออไปพูดเยอะ เบิ้ลไหมครับ ครับผมก็
พี่ครับแล้ว รถพี่นี่เถียมทั้งคันมีแคปชั่นสำหรับคันนี้ไว้เนี่ยพี่
อ๋อ ตอนนี้เหรอยุคประยุทธ์อะ เน้นพุทธไม่ได้ต้องเน้นสงฆ์
นี
สงฆ์ดีไว้ก่อนอย่าไม่มีแดก
่ <laughs> เชียบ
นะจ๊ะ ก็มันก็เท่อะสำหรับผมนะมันเท่นะ
นี่